เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันศุกร์ที่ 13 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน ควรเน้นการเก็บออมไว้ก่อนจะปลอดภัยที่สุด เรื่องของการงาน มีเกณฑ์ชีพจรลงเท้า ต้องเดินทางอยู่ตลอดเวลา ไม่ค่อยอยู่กับที่ แม้ชีวิตจะวุ่นวายหน่อย แต่ก็จะประสบความสำเร็จในอนาคต เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความรักมั่นคงดุจหินแกรนิต ไม่ว่าใครก็จะมาพังความรักของคุณไปไม่ได้ ส่วนคนโสด มีเกณฑ์ได้พบรักกับคนที่อยู่แดนไกล สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน มีเกณฑ์มีรายได้มากขึ้นจากการทำงานพิเศษหรือธุรกิจเสริม เรื่องของการงานแม้ว่าสิ่งที่หวังจะไม่เกิดขึ้นแบบทันทีทันใด แต่อีกไม่นานก็จะเกิดขึ้นแน่ และขอให้คุณใจเย็นๆ อดทนรอคอยสักนิด เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ถึงแม้จะไม่ได้อยู่ใกล้กันตลอด แต่ความสัมพันธ์ยังมั่นคง ส่วนคนโสด มีเกณฑ์จะพบรักครั้งใหม่กับคนที่มีอนาคตสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงินจำใจต้องจ่ายเงินในเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ส่วนเรื่องของโชคลาภหรือลาภลอยนั้น ยังไม่ปรากฏ เรื่องของการงานกำลังจะมีเรื่องใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ เข้ามาท้าทายความสามารถของคุณในไม่ช้า เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ มีเกณฑ์วางแผนชีวิตครอบครัวร่วมกัน ส่วนคนโสด ช่วงนี้มีเสน่ห์ที่จะดึงดูดคนเข้ามารักเข้ามาชอบโดยไม่รู้ตัว สำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงิน การเงินคล่องตัวดี เพราะนอกจากจะมีรายได้ตามปกติแล้วก็ยังมีรายได้เสริมอีกต่างหาก เรื่องของการงาน แม้ว่าคุณจะมีอุปสรรคปัญหาบ้าง แต่อย่าท้อแท้ เพราะความสำเร็จรอคุณอยู่อีกไม่ไกล เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ต่างคนต่างทำงานเพื่ออนาคตของครอบครัว ส่วนคนโสดช่วงนี้มีเข้ามาในชีวิตของคุณ แต่ยังไม่มีใครถูกใจคุณเลยสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงิน แม้ว่าจะมีรายจ่ายเข้ามาเรื่อยๆ แต่ก็ไม่ได้หนักใจถึงขั้นกับมีปัญหารุนแรง เรื่องของการงานแม้ว่าคุณจะเป็นคนที่มีเหตุผล แต่คนอื่นอาจจะไม่เห็นตรงกับคุณ จึงทำให้เกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นในองค์กรได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์กำลังจะพัฒนาไปอย่างช้าๆ แต่ยั่งยืน ส่วนคนโสดมีเกณฑ์จะพบรักกับเพื่อนร่วมงาน หรือเพื่อนร่วมวิชาชีพด้วยกัน สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินควรระวังถูกเอารัดเอาเปรียบจากคนใกล้ชิด เพราะฉะนั้นช่วงนี้ไม่ควรให้คนอื่นยืมเงิน หรือร่วมหุ้นกับใครเด็ดขาด เรื่องของการงานช่วงนี้การทำงานของคุณจะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มาก อาจจะทำให้คุณลำบากทั้งกายและใจ ควรทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงบ้างเพื่อแก้เคล็ด เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ส่วนคนโสด ในใจลึกๆก็อยากจะมีคนมาคอยดูแลเอาใจใส่อยู่ข้างๆสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงิน มีโอกาสที่จะได้ลาภจากความภาคเพียรและความอุตสาหะของตัวคุณเอง เรื่องของการงานมีเกณฑ์มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ควรทำบุญเกี่ยวกับการสร้างศาสนสถานเพื่อเสริมดวงบ้าง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักไม่หวานชื่น แต่ความผูกพันนั้นมากกว่าเมื่อก่อนอย่างแน่นอน ส่วนคนโสดช่วงนี้ยังไม่มีเกณฑ์พบรักและสมหวังในเรื่องของความรักเลย ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ